มาดาม
มาตามแฟนครับ
มาตามแฟนไหนกูดูหน้าหน่อยดิ จอนสันทวิน มาตามแฟน เอาพี่ไหม ถ้าแฟนมึงไม่ได้สนใจมึงเอาพี่ไหม เอาไหม ลองแย่พี่ดูก่อนเอา อะไรพี่แกล้งล้มเราก็ล้มจึ๊กอะล้มจึ๊กอะลองล้มทับพี่หน้าห้องน้ำก็ได้จึ๊กหนึ่งอะ เอาพี่ไหม ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่รักมึงอะมึงอย่าไปสนใจมันเลย หนุ่มเชื่อพี่ เอาพี่ไหม เอาเหรอลองดูก่อนก็ได้อ่ะ อ๋อไม่ต้องเหรอ ยังไง ยังไง ก็พูดกันตรงๆ เอายัง